ฝันตาย
สวัสดีครับ
ค่ะ
เจดำคนผู้งาม
เอ้ยบ่เท่านั้น
อืม
บ่เถียงหรอก
บ่เถียงบ่เถียง
เว้าถูกเนาะ
แม่น
เจ้าถือหลายบันไดงวดบางหันประมาณ
ได้ลอตเตอรี่สามใบ
สามใบ
ไปนักเลขกันเบิกทรัพย์หลายเลขเจ้าของก็เลยเอาหน่อยๆติดหอยติดตาม
มาเจอนะ อืม
ไว้จักน้อยหนึ่ง
อืมก็ติดผู้เพิ่นดวงเฮงแม่นบ่
ขอติดเพิ่นผู้ดวงเฮง
ครับ
นั่นล่ะค่ะ อันเลขอันงวดบางหนึงนี่ฝันว่าผีมากระซิบเป็นหยังคือว่าว่าเจ็ดห้าเจ็ดฮึเป็นหยังคือว่าหาสามหา
อืม
เนาะ
แม่น
ค่ะมากระซิบอันผู้เฒ่าเคี่ยวหมากมานั่นกระซิบบอกกันแหมกระซิบพระสวดมนต์นั่นน่ะที่เว้าฝันว่าผู้เฒ่ามากระซิบบ่อีหลีก็บ่ฝันนั่นล่ะมื้อนั้นก็เลยอยากฝัน มันก็บ่แม่นว่าฝัน
มันเป็นเจ้าฟังเพิ่นผิดซื่อๆบ่
ย่านอยู่ย่านฟังเพิ่นผิดบ่หึว่าห้าสามห้าได้ยินในความฝันน่ะเนาะได้ยินทางหูอะนะ
อืม
บัดที่นี้ก็เลยมาตัดสามหานำสามหาคัก
อืม
บัดนี้ไอ้บ้าวเลยว่าแปดกับสามน่ะมันตัวเดียวกัน เราเลยว่าหั่นน่ะเราเลยเอาใส่แปดนี่ให้นี่
อืม
ห้าแปดห้านะ
นี่บอกงวดที่ผ่านมา
แมนนี่ค่ะนี่
นี่สถิติเดิมนะครับว่ามันตั้งเว้าเด้ครับนี่
นี่ค่ะ ค่ะ
แปดห้าตรงๆเลยจ้ะ
อืม
แมนบัดนี้ ก็เลยถามมันแปดมาแต่ไสเพิ่นถามอันสามกับแปดมันตัวเดียวกัน
ค่ะ
มันเป็นมันเป็นตัวรองนี่แปดหาแต่ว่าวงสามหาไว้ว่าซื้อคักกันนะ
อืม อืม
เพราะว่ามักสามห้า
แมนมักสามหา
สามห้าห้าสาม
ไปซื้อหมองไหนกระทับแค่สามหาห้าสาม
ตัวนักอยู่หัน
ตัวนักอยู่หันนักคักนักแน่นักจนเซ่พุ่นละว่างั้น
อืม
ถ้าตอนนั้นตอนเจ๊ดำล่ำอยู่ที่ปูโคดที่ปูโล่งเทียมล่างกับหลายๆคนกับว่าเลขเป็นเลขแปดไทยเด้แต่ว่าแห่งเฮาแห่งกตีแต่หาหาหลายเนาะ
เออค่ะ เขาก็ไปตีแต่หาหาลายเนาะ
บางคนเพิ่นก็ว่าเป็นแปดไทยเป็นแปดหานำแต่ว่าก็มันก็ผ่านมาแล้วเนาะ
ครู ค่ะ แม่นค่ะผ่านมาแล้วเนาะแต่เมื่อคืนนี่ฝัน
อืม
ฝันแล้วบ่เจ๊
สวด สวดมนต์แล้วก็เลยเข้าไปนอน ก่อนที่เขาไปนอนแต่เจ้าของก็สวดมนต์สวดหยังก็บอกปลุกภูมิเจ้าที่พี่ผ่านพี่เฮือนอยู่เนาะย่านให้ให้ฝันเป็นปริศนาหลายก็เลยว่าจั่งซี้ลูกปึกลูกบ่ได้ป้องบ่แม่นคนสลาดเลยว่าจั่งซี้บัดนอนก่อนสิแจ้งว่าเสือบลงไปบัดฝันเห็นนั่นปู่เราตายแล้วหั้นนะเราตายแล้วนั่งอยู่นั่งบ่ใส่เสื้ออยู่บ้านหลังเก่า
อืม
อยู่บ้านหลังเก่าที่เคยอยู่กันนะนั่งบ่ใส่เสื้อหันหลังให้ก็คือจังว่าเครียดอีหยังก็บ่ฮู้จักดอกหั่นล่ะอายุเราก่อนสิตายหั่นเจ็ดสิบสองย่างเจ็ดสิบสามอายุเราตายเนี่ยนั่นล่ะบ้านเลขที่เจ้าของนั่น
ซุ่มอยู่ทางนั้นก็แซวกัน
หนึ่งสี่ห้าบ้านเลขที่เจ้าของนั่นตรงเฮียนหลังที่เพิ่นนั่งเฮียนหลังที่เพิ่นตายใส่ละโลดนะ
ฝันเห็นเพิ่นน่ะ
แม่นเพราะว่าถ้าฝันเห็นเพิ่นย่ำได้นี่เห็นปูผู้เพิ่นตายเนี่ยเลขมันสิมักออกอายุเล่าบ้านเลขที่นี่สิบ่ค่อยออกบ้านเลขที่นี่บ่เจ็ดสองกับเจ็ดสาม
เคยฝันเห็นเล่ายามใดส่วนมากมันสิเป็นอายุ
เป็นอายุ
แต่ว่ากับเพิ่นเราผันนั่งอยู่บ้านหลังเก่า
บ้านหลังเก่าบ้านบ้านหลังเก่า
ก็เลยเอา
บ้านหลังเก่าหันถ้าถ้าคิดเป็นบ้านเลขที่ของผู้ตายเนี่ย มันเจ็ดสิบห้าหมู่หก แต่บ้านเลขที่ของเจ๊ดำนะมันหนึ่งสี่ห้านะ แต่ส่วนมากมันสิออกอายุเล่า เจ็ดสองย่างเจ็ดสิบสามแล้วตายนะ
ตอนเราเสียชีวิตน่ะเจ็ดสิบสองย่างเจ็ดสาม
แมน ย่างเจ็ดสิบสาม
แต่ส่วนมากกันฝันเห็นเรามันมักสิออกอายุ
มันมันสิออกอายุ แต่เจ๊ดำหาว่าบ้านหลังเก่าเลยสิเอาเอาเลขสามตัวนั่นเป็นบ้านเลขที่ของเรา เจ็ดสิบห้าหมู่หกเจ็ดห้าหก
เจ็ดห้าหกสามตัวเนาะ
แมนมันมันสิมักออก
เจ็ดสิบห้าหมู่หก
แมน
เจ็ดห้าหกน้ำ
เจ็ดห้าหกกันล่ะซ้ำนั่น
สองตัวมีตัวใดล่ะคันเป็นตัด
ถ้าตัดก็คือเอาแต่อายุเราเลย
หนึ่งสี่ห้าเอาบ่บ่เอาล่องไว้
หนึ่งสี่หาบ่บ่เอาเอาร่องไว้ก็ได้เป็นตัวกันก็ได้ แต่ว่าถ้าถามเจ้าของมาคือหก เจ็ดสิบห้าหมู่หก
มักเจ็ดห้าหก
มาเจ็ดห้าหก
กับเจ็ดสองเจ็ดสาม
แมน แต่ว่าหนึ่งสี่ห้าเป็นบ้านเลขที่เจ้าของคือเอาร่องไว้ก็ได้ตัวกันไว้ก็ได้ แม่นบ่ นั่นล่ะ สำหรับความฝันเจดำนะค่ะฝันบางคนที่แจ้งนี่ล่ะ ฝันไปงืบหนึ่งบ่โดนได้งืบหนึ่ง พระเจ้าก็เลยเถียงกันข้างบ้านก็เลยสะดุดเลยแจ้งจางปังแบบนี้ นั่นล่ะที่เป็นแนวทางของความฝัน เนาะมันก็มีเขามีหลุดมีออกตัวเลขนะ บ่อีหลีที่ที่บ่ค่อยฝัน
อืม อืม
แต่ว่านั่นแต่พัดสวดมนต์จุดธูปมานี่ก็ฝันดีดีดอกทุกเที่ยรับฝันตาย
อืม ตะกี้เห็นว่าบ่ค่อยฝันเนาะ
บ่บ่ฝันมีแต่เอาเลขหมู่มาปล่อยเลขลับมาปล่อยเท่านั้น
อันนี้เลขลับเพิ่นบ่ส่งให้มันบางวัดก่อน
งวดก่อนนี่บ่ส่งให้ถ้าหลุดแล้วเพิ่นสิบ่ส่งแต่ว่างวดนี้สิลองถามอยู่ว่า ได้บ่ นั่นน่ะ
ไปรอติดตามอีก
แม่นค่ะรอติดตามเบิ่ง
แต่ว่า เจ๊ดำเพิ่นมาฝันต่องวดเนาะ
เออฝันเมื่อคืนนี่ล่ะจังไดเอ้าเอ้ยคือฝันจังซี่เนาะ ฝันคือจังว่าเราใจนั่นนั่งหันหลังให้บ่ใส่เสื้อเราเป็นคนบ่มักใส่เสื้อนะ
ปู
ปูนั่นน่ะแต่ถ้าฝันเห็นยามใดมันสิมักออกอายุเรา บ่เจ็ดสองกับเจ็ดสาม
หกห้าเขียนบ้าน
ค่ะ ก็เสี่ยงไว้แต่ว่าสิลองเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้อยู่
ว่ามันเพิ่นมาเข้าฝันนี่เพิ่นมาให้โชคเนาะ
แม่นค่ะ เพราะว่าเจ้าของถ้าใส่บาตรใส่หยังสิสินึกถึงเพิ่นอยู่ตลอดหั้นนะเพราะเพิ่นก็ค้ำมาแต่ใดเท่าใดหั้นแหม นั่นล่ะ
เวลาตักบาตรก็สิ
แม่น
อุทิศให้เพิ่นโลด
แม่นค่ะ งวดนั่นก็งวดมันออกกันเจ็ดสามเห็นบ่ฝันว่าเรามานั่งจ้ำแจ่วอยากกินแจ่วมันยังออกเจ็ดสามมันอายุเรา
อืม
บาดนี้ตัวมักคักตัวเน้นตัวนักคือตัวใดครับ
มักเจ็ดสาม
เจ็ดสาม
แม่นค่ะมักเจ็ดสาม เอาตัวเน้นเลยคือเจ็ดสามเพราะว่าเราเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามปีถ้าจำบ่ผิดเด้อ ตามที่เคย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 ออกอะนะ
เจ็ดสองเจ็ดสามด้วยเนาะ
แม่นแต่ตัวเน้นๆของเจ้าของคือเจ็ดสามมักเจ็ดสาม กับเลขสามตัวหั่นล่ะ ห้าเจ็ดหกหั่นล่ะ
เอาตัดให้ทุกตัว ตัดให้ทุกตัวเลย
ลองเบิ่งสิไปซื้อลอตเตอรี่มาเสี่ยงอยู่ คันฝันดีก็สินำโค้งให้คันฝันบ่ดีก็สิตัวเก่านี่ล่ะ <laughs>
กับเพื่อเลขลับมากก็สิตามให้คันบ่
แม่นค่ะ
สามตัวมักมักตัวใดก็เจ๊ดำ
มากกับความฝัน
บ้านเลขที่เราของเราน่ะ เจ็ดสิบห้าหมู่หก
อ่าเจ็ดหก
อ่าเจ็ดหก
แต่ว่าอายุเล่านี่มักตัวใด
เจ็ดสามมักก็คือเจ็ดสาม
คักคัก
มันคือบ่คือหมู่ล่ะฮึ
เฮ้ยบ่สน
แต่บ้านเลขที่เจ้าของน่ะ
บ่สนหมู่
หนึ่งสี่ห้าบ้านเลขที่เจ้าของน่ะนะ
อืมเอา แยกให้หมดไว้อยู่นี่
ค่ะ
ได้ หลายคู่อยู่ พี่น้องเอาแต่ตัวมักก็ได้
แม่นแต่ว่าก่อนเลขสีออกหันฝันว่าศูนย์ให้ไอ้บ่าว ก็เลยต่องวดให้เพิ่นมื้อคืนนี้คือเพิ่นว่ามันสิบ่แม่นบ่สี่ศูนย์ห้าศูนย์ซั่นเนาะ
ครับ
ก็เลยมามานั่นก็เลยเอาเอาแต่เนี่ย
นี่ตัวเลขโชว์ไปนี่ เขียนไป
บ่
เอาสิว่าหลายตัวเนาะเอา
อืม
เขียนให้หมดดินี่แยกให้หมด
เอาเอาแขนๆนี่เอา
เอา เอาเขียนให้หมดนะครับตัวเจ็ดสาม นะครับ จับนิ่งๆไว้เนี่ยเจ้า เดี๋ยวกล้องสิยับหาดอก
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของเจ๊ดำค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อจ้า ให้มีโชคมีหมานำกันสุขุสุขคนเนาะค่ะสำหรับทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ